อันนี้ก็จะ
ได้แล้วจ้า เราไปทำกับข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวนะจ้า
เรา
วันนี้ทำเมนูไก่ผัดขิงใส่มะเขือนะคะ
ไปก็คือ คะ
ตอนนี้เราผัดขิงอยู่ ผัดขิงให้หอมนะคะ
จะหอมมากถ้าใส่ขิงไปด้วย ใช่ไหมคะ
พอขิงหอมแล้วเราก็ใส่พริกพริกแห้งกับกระเทียมนะคะลง
อืม
พอกระเทียมกับพริกหอมเนาะ <coughs> ใส่ไก่จ้า ไก่เริ่มสุกแล้วปรุงรสจ้า
รสด้วยน้ำตาลค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำตาล
หวาน
ใส่ไป
ไว้ โอ้ ว้าว โอ้
เราไม่ นี่ซอสค่ะ
ซอสสีเขียวซอสฝาเขียว
ซอสเขียว
ซอสฝาเขียวไม่ใช่ซอสเขียว
ซอสเขียว ซอสน้องเขียว อันนี้ซอสหอยค่ะ
<laughs> โอ้ก็จะหมดแล้วเนี่ย
หมดละ
โอ้ยพูดเลยพูดเลยพูดเลย
พอปรุงรส พอปรุงรสเสร็จไก่ก็เริ่มสุกพอดีนะ
ไม่ใช่ค่ะ
พอไก่เริ่มสุกเราก็
อืม
ใส่ผักผักของเราวันนี้คือมะเขือนะคะ
เขือ
ใส่ลงไปเลย
ต้องเอาแช่น้ำเกลือด้วยนะคะ
ค่ะ แช่น้ำเกลือเพื่อความขาว
ไม่ได้ขาว
ขาวสวย
ไม่แช่น้ำเกลือจะไม่ขาวค่ะ
ผัดอีกรอบค่ะ น้ำแห้งแล้วก็ น้ำแห้งเติมน้ำจ้า น้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ การทำกับข้าว ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เร่งไฟด้วยฟืนจ้า ยัดเข้าไปจ้า รอเดือดนะคะ อ้าว เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า
บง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 
ควันขโมงโฉงเฉงเลย
ก็จะมาคนชุดชุดชุดเจาะค่ะ
หอมมากเลยจ้า อันนี้ผักโรยหน้านะคะ คือต้นหอมกับ
หอม เออ
โหระพาจ้า
โหระพาโหระพา
เราจะใส่ไปพร้อมกันเลยนะ สองอย่างเนี่ย
เออหั่นไปพร้อมกันเลย
ตอนนี้มะเขือเราสุกแล้ว แต่เรารอชิมเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมก่อน
หมูสุกยังคะ
ไก่ค่ะ วันนี้เป็นไก่
อ๋อไก่สุกยังคะ
สุกแล้ว
แล้วคะ ตักขึ้นมากินสิคะ
อืม อร่อยเลยค่ะ เราไม่กินเค็ม
อร่อยเยี่ยมเชียบค่ะ
เติมซอสหน่อย เพิ่มความหอมอีกนิดนึง
หอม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 ค่ะ เพื่อความเค็ม วันนี้ไม่ใช่น้ำปลานะคะ
ใส่เลยจ้าผัก
วันนี้ไม่ใช่น้ำปลาใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ใช่ค่ะ มันเค็มเกินเราไม่
ใช่ค่ะเค็มเค็ม
ชอบ กินเค็มนะคะ
แต่หนูชอบกินเค็มค่ะ
ผัดหอมๆเลยจ้า
<laughs>
ตอนนี้คือไฟเราก็ยังแรงอยู่นะ
โอ้ย สดดีเช้าวันสดใส มีคนผู้ช่วย
นี่จ้า
นั้นชา
เสร็จแล้วจ้า ผัดของเรา เรียบร้อยค่ะ